แผนการขยายเครือข่ายในช่วงสามปีนี้หกแปดถึงเจ็ดศูนย์เนี่ยว่าเรามีแผนยังไงบ้างอะคะ
ครับในในส่วนของการขยายเครือข่ายเนี่ยตามเอ่อ direction ของบริษัทนะครับเราก็มีการขยายมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามีขยายเข้าไปทั้งในในส่วนของเอ่อเรามีการจัดตั้งบริษัท WICE Logistics ลาวนะที่มาให้บริการในส่วนของโครงการ wood pellet นะครับที่ออกจากลาวจะไปที่ญี่ปุ่นแล้วก็ปีนี้เองเราก็เพิ่งจัดตั้ง WICE Logistics ฟิลิปปินส์ขึ้นมานะฮะเพื่อเปิดตลาดฟิลิปปินส์นะครับก็น่าจะได้เห็นการทำตลาดฟิลิปปินส์มากขึ้นในปีหน้านะครับแล้วก็ WICE เองเนี่ยก็ยังมีความมุ่งมั่นนะฮะที่จะขยาย เครือข่ายของเราอย่างต่อเนื่องนะครับใน Southeast Asia นะครับไม่ว่าเป็น target ตลาดหลักๆของเราไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียนะครับเวียดนามนะครับในในอนาคตนะครับก็อยู่ใน pipeline ที่เราจะขยายต่อเนื่องไปครับ
แต่นี้คือการเข้าไปในตลาดอินโดกับเวียดนามตรงนี้เนี่ยเรามีแผนเข้าไปเอ่อไป merger หรือว่าจะไปจอยกับใครบ้างคะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการพูดคุยกับพวก partner agent เรานะฮะว่าว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนคือเรายังไม่ได้กำหนดรูปแบบในการที่จะเข้าไป set up นะครับแต่ว่าเราจะดูในส่วนของพวก pipeline ในส่วนของ business ของเราเป็นหลักว่าเรามี pipeline เพียงพอในการที่จะ set up ในการทำตลาดนั้นๆยังไง
ตอนนี้เท่าที่ดูแผนแล้วเนี่ยเราจะได้ความชัดเจนในการเข้าไปตลาดอินโดกับเวียดนามเมื่อไหร่
ก็ก็คิดว่าอยู่ในแผนที่เราวางไว้ก็อยู่ภายในสามปีข้างหน้าเนี่ยครับนอกจากการขยายเครือข่ายแล้วเนี่ยเราก็จะมุ่งเน้นเรื่องการทำ
ช่วงสามปี
synergy กันนะครับในเครือข่ายของเรานะฮะเพื่อให้ให้มันมีเอ่อ value added ให้กับลูกค้ามากขึ้นนะครับแล้วก็ขยายงานภายในกลุ่มของเรามากขึ้นนะครับ
ปัจจุบันเรามีที่ไหนบ้างอะคะ
ปัจจุบันนี้เรามีเอ่ออยู่หลายประเทศนะครับก็ไล่ตั้งแต่จีนนะครับจีนเนี่ยเราก็มีออฟฟิศอยู่สี่ที่นะครับที่เซี่ยงไฮ้กวางเจานิงโบแล้วก็เซินเจิ้นนะครับแล้วก็ ลงมาก็จะเป็นฮ่องกงนะครับแล้วก็ถัดไปใน Southeast Asia ก็จะมีที่สิงคโปร์มาเลเซียเรามีสามออฟฟิศนะฮะที่โจโฮบารู กัวลาลัมเปอร์แล้วก็ปีนังนะครับ ล่าสุดเราก็ไปเปิดในฝั่งลาวแล้วก็ฟิลิปปินส์ที่เมื่อกี้กล่าวไปแล้วนะครับใน Southeast Asia เราก็ ค่อนข้างเกือบครบแล้วฮะ เราคิดว่าเรา เราต้องการที่จะสร้างการเติบโตนะฮะร่วมกันในกลุ่มนะครับโดยการใช้ network ของเราเนี่ยในการที่จะพัฒนาตัวบริการนะครับให้ให้มันมี Service Level ที่สูงขึ้นนะครับให้กับลูกค้ามีการ add value added service เข้าไปนะครับให้บริการในเชิงของที่เป็น solution base นะครับเป็น Logistics Solution ให้กับลูกค้า ลูกค้ามีทางเลือกมากขึ้นนะครับในการให้บริการที่หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งทางทะเล การขนส่งทางอากาศ การขนส่ง cross border ข้ามแดนทางบก รวมทั้งการทำพวก multi modal นะฮะการขนส่งหลายรูปแบบนะฮะต่อเนื่องหลายรูปแบบ อันนี้คือเราเราพยายามที่จะเพิ่ม option ทางเลือกให้กับลูกค้านะฮะโดยอาศัยเครือข่ายของเราเนี่ยครับเราวางแผนไว้นะครับว่าเราจะรักษาการเติบโตของเรานะครับอย่างต่อเนื่องในสามปีข้างหน้านะฮะให้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีฮะอันนี้คือทั้งในแง่ของ volume งานที่เพิ่มขึ้นนะฮะแล้วก็ในแง่ของรายได้ที่เพิ่มขึ้น คิดว่า gross margin ของเราน่าจะปรับตัวดีขึ้นในระยะยาวนะฮะถ้าหลังจากการที่เราทำ network แล้วก็ขยายไปในภูมิภาคเพราะว่าใน หลายๆตลาดเนี่ยผมคิดว่ามันยังอยู่ในตลาดที่กำลังเติบโตนะครับแล้วก็การแข่งขันก็ไม่ได้รุนแรงเหมือนกับตลาดที่มัน mature แล้วอย่างบ้านเราเนี่ยฮะตรงตรงนี้ margin ก็จะบางกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเข้าไปทำตลาดใหม่ๆเช่นตลาดฟิลิปปินส์เนี่ย margin ก็ดีกว่าบ้านเรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะส่งผลให้ทางกรุ๊ปเนี่ยของ WICE เองเนี่ยมี margin ที่ดีขึ้นในอนาคตครับที่ผ่านมาเราพยายามบริหาร gross margin ของเราให้อยู่ในไม่ต่ำกว่า สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ในกรอบเนี่ยฮะ แล้วในในอนาคตผมหวังว่าเราน่าจะอยู่ด้านบนของกรอบนะฮะ วันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะฮะเพราะว่าในมุมของ Logistics เนี่ยโดยเฉพาะ Logistics ระหว่างประเทศเนี่ย factor ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้องวางมาตรการที่เหมาะสมในการที่จะเข้ามาดูแลบริหารความเสี่ยงในแต่ละด้านนะครับอย่างอย่างกรณีของเอ่อ เอฟ เอ็กซ์ นะฮะอัตราแลกเปลี่ยนพวกนี้เราก็มีการวางแผนไว้รอบด้านนะฮะในในการบริหารจัดการทั้งรายรับแล้วก็รายจ่ายอย่างทุกวันนี้เรามีการรับจ่ายเป็นเงินสกุลดอลลาร์ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารตรงนี้ถือเป็นเรื่องสำคัญมากบางทีตรงนี้ผลกระทบมันจะเยอะนะครับที่ผ่านมาเราก็ทำได้ดีนะครับเพราะว่า เอฟ เอ็กซ์ ส่วนใหญ่ที่ผ่านมาก็ยังเป็น gain อยู่นะครับโดยเราก็มีการทำ natural hedge ในการที่จะ offset ขารับกับขาจ่ายเรานะฮะในกลุ่มนะฮะแล้วก็ พยายามทำ settlement กันภายในโดยที่จะหลีกเลี่ยงการโอนเงินไปมาพวกนี้ฮะเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็เวลาที่เรารับงานโปรเจกต์ใหญ่ๆเราก็อาจจะมีการล็อก forward ไว้บ้างนะฮะอะไรอย่างเงี้ยครับการบริหารตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญและก็จำเป็นมากครับค่าระวางเรือนี่ถือเป็นต้นทุนหลักอันนึงของบริษัทเลยนะเพราะว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายเป็นค่าระวางเรือเกือบ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นถือเป็นต้นทุนหลักของบริษัทที่จะต้องบริหารแบบเข้มข้นเลยฮะก็แต่ว่าทุกวันนี้ค่าระวางเรือมันค่อนข้างจะผันผวนมากนะครับมันเป็นไปตามภาวะเอ่อ demand supply ของตลาดที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือเข้าไปบริหารจัดการในรูปของ contract ที่เราทำกับทางพวกสายเดินเรือชั้นนำไว้นะครับแล้วก็ในมุมของลูกค้าเองเนี่ยเราก็พยายามที่จะเข้าไปให้บริการแล้วก็แนะนำในการในการที่จะ forecast แล้วก็เตรียมการนะเพื่อให้มีการ วางแผนที่เหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเข้าไปช่วย ให้กับลูกค้าครับมีหลายๆปัจจัยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ demand supply ของตลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำเข้าส่งออกใช่ไหมฮะการเติบโตของประเทศคู่ค้าของเราพวกนี้ล้วนแต่มีผลส่งกับ volume ของงานทั้งนั้นนะฮะโดยเฉพาะตลาดหลักๆของเราไม่ว่าจะเป็นตลาดสหรัฐอเมริกาตลาดจีนตลาดใน Southeast Asia เองซึ่งกำลังเติบโตนะฮะพวกนี้ก็ต้องมอนิเตอร์ตลาดพวกนี้ให้ดีครับแล้วก็วางแผนกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับช่วงเวลานั้นๆนะครับผมมองว่าถ้าเกิดทรัมป์ได้ได้กลับมาอีกสมัยหนึ่งเนี่ยเรื่องของเอ่อ trade war กับจีนก็น่าจะรุนแรงมากขึ้นนะฮะซึ่ง ของเนี่ย ผู้ผลิตจากจีนเนี่ยก็มีการย้ายฐานผลิตออกมาต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในอนาคตเองอาจจะเยอะขึ้นอีกถ้าเกิดว่าเจอกำแพงภาษีมากขึ้นใช่ไหมฮะเพราะนั้นก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับเรานะฮะเพราะว่าเรามีเขาเรียกอะไรฐานอยู่ใน Southeast Asia ซึ่งจีนที่ move ออกมาส่วนใหญ่ก็อยู่ใน Southeast Asia ซะส่วนใหญ่เนี่ยครับคือถ้าไม่มาไทยก็ไปเวียดนามไปมาเลไปอินโดมันก็จะฟิลิปปินส์อยู่แถวนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นโอกาสดีครับสอดคล้องไปกับแผนที่เราจะรุกในภูมิภาคนี้อยู่แล้วนะฮะซึ่งคิดว่าน่าจะเป็น
น่าจะส่งผลดี
factor ที่ดี